เอ้า
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับวันนี้เรามาอยู่กันที่หมายคลองท่าสารอีกเช่นเคยครับผมแต่ว่าจุดนี้ยังไม่เคยมานั่งเลยครับได้แต่ขับรถผ่านครับจุดนี้เพราะว่ามาทีไรจะไม่ค่อยว่างสักทีครับผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นหมายเด็ดครับตรงนี้ก็จะเป็นหมายตรงศาลาข้างๆกับร้านหลงฟิชชิ่งครับผมก็อย่างที่บอกครับเคยขับรถผ่านมาหลายรอบมากแล้วก็ไม่ไม่เคยเห็นว่างเลยสักทีครับผมมาทีไรไม่เคยว่างเลยแล้ววันนี้ขับมาเห็นว่างก็เลยตัดสินใจลงตรงนี้เลยครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะประสบความสำเร็จไหมนะครับกับหมายนี้วันนี้เราก็จะเริ่มตกกันในระยะสามสิบหกครับผมตกเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งเช่นเคยครับสายเมนที่ใช้วันนี้เป็นสิบปอนด์ครับผมสายหน้าจะเป็นเบอร์ สองจุดห้า เอ็น ตาคิงคองครับตะขอเป็นตะขอจีนุเบอร์หนึ่งครับผมของร้านสเลเยอร์ครับส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นสุมหัวตัวเดิมผสมกับขนมปังปั่นครับแล้วก็เกี่ยวชิ้นขนมปังครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าเราจะประสบความสำเร็จไหมครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มมองทุ่นไปพร้อมๆกันเลยครับผม
เฮ้ยดูคนนี้มันกินข้าวเหนียวแล้วมันก็ทิ้งไงนะมาทิ้ง
อืม
คนนั่งมักง่ายนะ
อืม
ก็เห็นอยู่เขาเก็บขยะแขวนไว้
มาครับตัวแรกมาแล้วครับโอ้ยหลุด
ตัวใหญ่ด้วยนะท่าทาง
เออหนักเลยอ่ะเอาไหลลงไปเลย <laughs> โอ้
อืมตัวใหญ่อยู่
ปลาพรมครับตัวนี้สายดีอยู่โอ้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 เอาไปแรงดีจังเว้ย ตัวแค่นี้ เป็นปลาพรม อืมไซส์ดีอยู่ครับ เอา นี่ครับเป็นปลาพรมครับไซส์นี้เลยฮะ สวยๆเลยหนึ่งตัว เก็บเก็บเก็บ เป็นนิม <laughs> นิมิตหมายที่ดี มาอีกแล้วครับไหลลงไปอีกหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นปลากระมังครับ เอ้ย ติดล่ม เก็บปลายาก นี่ครับเป็นปลากระมังครับไซส์นี้เลย สวยๆเลย ไหลลงอีกแล้ว ไหลลงอีกแล้ว อ่ากระมัง เออ เอ้า นี่ครับเป็นปลากระมังอีกหนึ่งตัว ไซส์ดีๆเลย เก็บปลายาก ขยับร่มอีกหน่อยครับ อ๋อ
เอาที่เธอสบายใจ ถ้าอยากจะไปก็
ฮะ แล้วน้ำมันจะไม่ขุ่นคลักอย่างนี้ไง เราเห็นมันลอยมาแล้วก็น้ำเป็นขุ่นคลักๆก็รู้แล้วว่าต้องมีอะไรลงไปกวนสักอย่าง เอ้า เอ้า
ตัวใหญ่
หลุดแล้ว
สุดแล้วเหรอ
โอ้ยไม่หลุดยังอยู่กำลังหยิบน้ำจะหยิบน้ำมากินครับ
กระโดด ยี่สกเหรอ
<laughs> ยี่สกน้อย
โอ้โห กระโดดอย่างสูงเลยอ่ะ
อืม โหไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าตอนมันกระโดด
กระโดด เดี๋ยวหลุดอีก
กำลังจะหยิบน้ำขึ้นมากิน มันลากคันพุ่งเลย
โอ้โหโอ้โห แข็งแรงเนาะ
แรงมันเยอะว่ะ
แข็งแรงติดปากติดปากเฮ้ย โอ้โห
มัวแต่เอาหยิบน้ำขึ้นมากินครับ
โอ้โห ก็ใหญ่เหมือนกัน
นี่ครับเป็นปลายี่สกครับไซส์ไซส์นี้เลยไซส์แว้น สวยๆหนึ่งตัว
จริงด้วยนะก็
ลงข่ายขวางคลองเลย
อืม ใหญ่ไปแล้ว
มาครับไหลลง
ใหญ่ไหม
กระมัง นี่ฮะหนึ่งตัว กระมังไซส์ดีๆ ไซส์เพียวลมตัวนี้ อืมอีกหนึ่งตัวครับ ตะเพียนตัวนี้ อันนี้เป็นปลาตะเพียนครับ สวยๆ ไหลลงครับ ไหลลงไป เป็นกระมังอีกแล้ว นี่ครับเป็นปลากระมังครับ สวยๆเลยหนึ่งตัว ไหลลงไป เป็นตะเพียน นี่ครับเป็นปลาตะเพียนหนึ่งตัว ไหลลงอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ใหญ่ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวนี้มีไซส์ครับน่าจะปลาพรมอ่ะ วิ่งอย่างนี้
โอ้โหใหญ่
ปลาอะไรอ่ะ ลูกสวายอุ้ย ตะโกอีกแล้ว
โคเหรอ
ตะโกอีกแล้ว ตะโกอีกแล้ว
ตัวเก่าปะ
ไม่ใช่คนละตัว ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้น อืม ไม่ใช่ <laughs> ตัวเก่าอะไรอ่ะ ตะโกรกตะโกรก
ตัวเก่าเปล่า
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเยอะ กกกกกกก
ระวังเขา เขาเคลียร์นะระวังนะ
กกกก โชว์ไหมไม่ต้องโชว์ก็ได้มั้ง
โอ้เนี่ย
ฮะ
อ่ะ
นี่ไงโชว์แบบนี้ก็ได้ขี้เกียจลุก
ไม่ อ่ะ
นี่เอ้าเอ้า
อ่ะ เดี๋ยวถ่ายนะนี่
นี่ ตะโกกไซส์นี้เลย ใหญ่ๆสวยๆงามๆ
นะอ่ะ เอาไม่เก็บเหรอ
หมดเวลาแล้วเหรอ
อืมห้านาที ไม่นานแล้ว
อ่ะเม็ดสุดท้าย อ่ะครบเวลาพอดีอ่ะ อ่ะให้รางวัลผู้ชนะ ให้โยนเข้าปากเอ้าเม็ดสุดท้ายจริงๆ
อุ้ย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 อะไรอ่ะ อะไรอ่ะตัวใหญ่เหรอ
ใหญ่ไซส์โอ้กำลังใหญ่ตัวนี้เหยื่อเด็ดเม็ดสุดท้ายจริงๆกำลังจะโยนให้รางวัลผู้ชนะ
โอ้ โห ก็เลยระวังปากฉีก
ฉี่ไปข้างนึงแล้วไม่รู้โดนเบ็ดใครมา นี่ครับหนึ่งตัวไซส์นี้เลยกำลังสวยๆกำลังจะเก็บของครับกำลังโยนเหยื่อทิ้ง <laughs> บอกเหยื่อเด็ดเม็ดสุดท้ายโดนจริงๆอ่ะปิดฉากได้ดีครับเดี๋ยวเก็บของละ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องเก็บของกลับบ้านแล้วครับผมก็ถือว่าสนุกสนานครับวันนี้ หมายนี้ก็ สมกับที่มาแล้วไม่เคยว่างเลยจริงๆครับผมก็มีปลาให้ได้วัดหลายตัวพอสมควรครับแล้วก็มีแต่ไซส์สวยๆเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูปลาที่ได้กันทั้งหมดวันนี้ฮะว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับ นี่ครับนี่คือปลาที่ได้ทั้งหมดวันนี้ครับก็มีแต่ไซส์สวยๆเลยตะโกก็ไซส์ดีปลาพรมก็ไซส์ดี กระมังไซส์สวยก็เยอะ ท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับนะนะท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผู้ชายมองทุ่นสวัสดีครับ